สวัสดีครับ สงครามยูเครน ความคาดหวังของรัสเซียคือต้องการยึดอย่างรวดเร็วรวบรัดตัดตอนใช้กำลัง มันเหมือนงูเหลือมโมโหหิวล่าเหยื่อตัวใหญ่เกินไป ล้มไม่ลง สิ่งที่แอดมินได้ยินมาแล้วก็ดูมาจากคอมเมนต์นะครับ ก็คือรัสเซียเนี่ยสามารถยึดยูเครนได้แล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชนะเด็ดขาดแล้ว รอแค่ตกลงเจรจาแบ่งพื้นที่กันยูเครนนี่ยอมแพ้แล้ว ความจริงนี่เป็นแบบนั้น ส่วนข่าวที่มีการต่อสู้กันอยู่ในตอนนี้ ข่าวว่ายูเครนเนี่ยยังสามารถต่อต้านได้เป็นข่าวปลอมของตะวันตกที่สร้างขึ้น แสดงว่าเราเนี่ยอยู่ในโลกคู่ขนานแล้วคนละทิศคนละทาง ซึ่งผู้ฟังนี่ต้องพิจารณาเอาเองนะครับ อะไรมันจะหักมุมขนาดนั้น ถ้ารัสเซียยึดได้แล้วมันเป็นข่าวใหญ่มากนะครับ ต่อให้เป็นสื่อตะวันตกก็ต้องรายงาน เพราะมันหมายถึงความน่าเชื่อถือของสำนักข่าว สงครามรัสเซียยูเครนมันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต พอที่สื่อจะมาหลอกว่ายูเครนนี่ยังสู้อยู่ ทั้งที่ความจริงแล้วยอมไปนานแล้ว แปดสิบเก้า วัน เก้าสิบ วัน มันคืออะไรล่ะครับ เพื่ออะไร ถ้ารัสเซียยึดได้ทั้งหมดแล้วจริงๆเนี่ย รัสเซียก็ประกาศชัยชนะนี่ไปแล้ว จะรออะไร รอให้ปูตินมาตัดริบบิ้นเลยครับ ยิ่งปล่อยเวลายืดเยื้อไปเนี่ยไม่เป็นผลดีกับรัสเซีย บางคนบอกว่าที่รัสเซียไม่ประกาศชัยชนะเพราะหลอกให้ตะวันตกแล้วก็เนโต้นี่โง่ ส่งเงินส่งอาวุธให้กับยูเครนนี่ไปเรื่อย ยูเครนก็เอาไปให้กับรัสเซีย สุดท้ายตะวันตกเงินหมดล้มละลาย จริงๆการข่าวของตะวันตกก็มี ตะวันตกก็อยู่ในยูเครนนี่เยอะ สถานทูตก็เริ่มเปิด มันไม่มีทางนะครับที่ยูเครนเนี่ยจะฮั้วกับรัสเซียได้ มันเป็นแฟนตาซีนี่เกินไป ผู้ชมก็ต้องพิจารณา สถานการณ์สงครามในตอนนี้นะครับ แม้รัสเซียจะยึดเมืองบางเมืองได้แต่ว่ายูเครนก็สามารถยึดคืนได้หลายเมือง โมเมนตัมไปอยู่ที่ยูเครนนี่ด้วยซ้ำ การสูญเสียมีอยู่แล้วทั้งสองฝ่าย ถ้ารัสเซียเสียทหารไป สองหมื่นแปดพัน นาย ยูเครนก็ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น นาย แต่ว่าไม่มีตัวเลขนี้ออกมา รัสเซียสร้างความเสียหายกับพลเรือนนี้ซะเป็นส่วนมาก มีพลเรือนเสียชีวิตเยอะแยะ และนี่ก็คือสงครามที่ยังหาทางเจรจา หรือว่าหาทางลงไม่ได้ของรัสเซียจำเป็นต้องยืดเยื้อเสียท่า นั่นคือความจริงของโลกคู่ขนานนะครับบน Planet Earth Solar System และก็ Galaxy ทางช้างเผือก และเงินช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกา สี่หมื่น ล้านดอลลาร์ ก็ประมาณ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นแปดพัน ล้านบาท ตอนแรกมีการทักท้วงจากสวของสหรัฐอเมริกาที่มีการเลือกตั้งเข้ามา ตอนนี้ผ่านแล้วนะครับ ยกมือให้แล้ว รอไบเดนในลงนามประกาศเป็นกฎหมายต่อไป นอกจากนั้นกฎหมายให้เช่ายืมอาวุธจากสหรัฐอเมริกาก็เริ่มทำงาน อันนี้รัสเซียก็ต้องคิด ถามว่ารัสเซียเนี่ยถล่มยูเครนหนักกว่านี้ได้ไหม รัสเซียก็ทำได้นั่นแหละครับ แต่ว่ารัสเซียต้องใช้เกือบทั้งหมดที่มี ยังไงรัสเซียก็ชนะ แต่ว่ารัสเซียจะสาหัสอ่อนแอเรื้อรังไม่ได้ประโยชน์ มันก็จะเหมือนหมีผอมโซบาดเจ็บสาหัส ท่ามกลางฝูงสิงโตอย่างเนโต้ แล้วก็มังกรอย่างจีน รัสเซียก็คงไม่อยากอยู่ในสภาพนั้น เพราะว่าจะโดนเหยียบสถานเดียว ชัยชนะจากยูเครนนี่ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ ถามว่ายูเครนเนี่ยสามารถตีโต้ได้ไหม เมื่อได้รับเงินแล้วก็อาวุธก็ทำได้นะแหละครับ ยึดเมืองของรัสเซียนี่ไปเลย ไล่ไปเลย บางคนคิดถึงขั้นยึดกรุงมอสโก แต่ถ้าทำแบบนั้นนะครับ เจอการต่อต้านนี่อย่างหนัก และเงินอาวุธที่ได้รับมาเนี่ย มันไม่พอที่จะทำแบบนั้นได้ สุดท้ายยืดเยื้อเจ็บหนัก ไม่ได้ประโยชน์อะไรเช่นกัน เพราะฉะนั้นการต่อสู้ระหว่างรัสเซียกับยูเครนจะถูกจำกัดวง ดันกัน ก่อนถึงจุดเจรจา มันไม่ใช่สงครามสู้ตายเด็ดขาดขนาดนั้น แน่นอนมีการรบจริง ตายจริง เสียหายจริง แต่ถ้ามองแบบนโยบายแล้วนะครับ เป็นแค่การสร้างอำนาจต่อรองในพื้นที่พิพาทเท่านั้น ไม่ใช่สงครามล้างผลาญเด็ดขาด ถ้าสงครามครั้งนี้มันจะหยุดลงแบบดื้อๆ เจรจากัน แบบกองเชียร์นี่อารมณ์ค้าง แอดมินก็ไม่แปลกใจมันเป็นไปได้นะครับ และถ้าเป็นแบบนั้นหน้าที่ของทั้งสองฝ่ายก็คืออ้างชัยชนะ แล้วแต่ว่าใครจะยกอะไรมา รัสเซียอาจได้พื้นที่นิดหน่อย อันนี้ก็อ้างว่าเป็นชัยชนะในปฏิบัติการพิเศษทางการทหารก็ได้ ยูเครนก็สามารถอ้างได้ว่าสามารถต่อต้านรัสเซียในการบุกกรุงเคียฟได้ ไล่รัสเซียออกจากพื้นที่ได้ ยูเครนก็ต้องอ้างชัยชนะได้เหมือนกัน หลังจากนั้นรัสเซียก็ไปวุ่นวายกับหนี้สินการคว่ำบาตรที่มันรุงรัง ยูเครนก็วุ่นกับเงินชดเชยฟื้นฟูบ้านเมือง บริหารเงินช่วยเหลือดูแลไม่ให้คอร์รัปชัน อันนี้ก็วุ่นพอกันมันเป็นไปได้นะครับ แต่ก็ต้องดูสถานการณ์ต่อจากนี้อาวุธจากตะวันตกจะเป็นจุดเปลี่ยน แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วจะไม่มีใครชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน รัสเซียจะยึดเมืองท่าทั้งหมดก็เป็นไปนี่ไม่ได้ ยูเครนจะเอาคืนได้ทั้งหมดทั้งดอนบัส แล้วก็ไครเมียก็เป็นไปไม่ได้ ส่วนเรื่องการคว่ำบาตรน้ำมันจากรัสเซียนะครับ ที่ อี ยู เนี่ยมีมติให้ซื้อจากรัสเซียนี่ต่อไปได้ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการเจรจา หรือว่ามันฉุกละหุก อี ยู ก็ยอมซื้อไปก่อน ที่สำคัญเนี่ยรัสเซียก็ขายให้เขาด้วย ถ้ารัสเซียแน่จริงไม่ต้องขายให้ไม่ง้อมาขายให้กับอินเดียแล้วก็นี่ แต่รัสเซียก็ตัดไม่ขาดนะครับ จำเป็นต้องพึ่งพากัน นั่นแหละครับ คือโลกแห่งความเป็นจริง